ต่อไปเราจะมาดูวิธีถักดอกแบบที่2นะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีถักกันค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการทำปมใหม่นะคะ สลิปน็อกเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นโซ่6ครั้งค่ะ แล้วเราก็มารอหอลงหลักแรกนะคะ ตรงที่โซ่หลักแรก รอหอมาแล้วก็จะได้งานเป็นวงกลมนะคะ เราวิธีการขึ้นงานก็คือเหมือนกันเลย ตรงนี้ก็จะถักด้วยโซ่6ค่ะ 3 4 5 6 ทำพอ3คอนะคะ ลงในช่องตรงกลาง ถักไป4หลักค่ะ เราถักพอ3คอนะคะ 4หลัก แล้วก็รวมหลักโซ่ก็จะเป็นได้ทั้งหมด5หลักนะคะ แล้วเราก็ทำกลีบเหมือนเดิมนะคะ กลีบละ5หลัก ครบแล้วนะคะ ก็จะได้ พอ3คอมา4หลักนะคะ รวมหลักโซ่ ตรงนี้ที่เป็นโซ่6ก็จะเป็น5หลักนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำกลีบอีก2กลีบนะคะ ก็คือ อันนี้เราเริ่มต้นมา1กลีบ แล้วก็ทำขั้นด้วยโซ่3 แล้วก็ทำกลีบ1 ขั้นด้วยโซ่3 แล้วก็ทำอีกกลีบ1นะคะ ต่อจากตรงนี้นะ ก็คือพอเราทำพอ3คอครบแล้ว เราก็ทำโซ่3ค่ะ แล้วก็ทำพอ3คอนะคะ อีก5ครั้งค่ะ ถักกลีบแบบนี้นะคะ ให้ได้อีก2กลีบนะ ตอนนี้เราถักได้3กลีบแล้วนะคะ 1 2 3 ในกลีบสุดท้ายนะคะ เราโซ่3 แล้วเราก็จะทำพอ3คอ แค่ครั้งเดียวนะคะ ลงในช่อง เราจะได้งานแบบนี้นะ อันตัวนี้นะคะ จะทำพอ3คอแค่ครั้งเดียวนะคะ จะได้ไม่ครบ แล้วก็ขึ้นแถวใหม่นะคะ เป็นแถวที่2 เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่7ค่ะ พอได้โซ่7แล้วเราจะพลิกงานนะคะ แล้วเราจะทำพอ4คอ3ครั้งลงในช่องว่างตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะขั้นด้วยโซ่4ค่ะ แล้วก็ถักพอ4คอนะคะ ลงบนหลักของพอ3คอข้างล่างนี้นะคะ หลักละ1ครั้งค่ะ ก็จะได้พอ4คอ5หลักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นเดิมนะคะแบบนี้เราก็ขั้นด้วยโซ่4ค่ะ แล้วทำพอ4คอนะคะ ลงในช่องโซ่นี้นะคะ 3ครั้งค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่4ค่ะ เพื่อนๆถักแบบนี้นะคะ ตรงชุดนี้ก็ถักพอ4คอลงบนหลักพอ3คอข้างล่างนะคะ 5ตัว ขั้นด้วยโซ่4 แล้วก็มาถักพอ4คอลงบนหลัก พอ3คอนี่นะคะ 5ตัว แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีขึ้นต้นแถวใหม่กันค่ะ แถวที่2นะคะ พอมาถึงตัวสุดท้ายนะคะ เราจะทำพอ4คอนะคะ ลงใน โซ่ นะคะ หลักที่7นะ บนโซ่บนสุด นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราถักเป็นขึ้นต้นด้วยโซ่7มานะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ แล้วเราขึ้นต้นด้วยโซ่7ค่ะอันนี้ก็จะเริ่มแถวที่3นะคะ ขึ้นต้นโซ่7แล้วเราจะพลิกงานค่ะ แล้วเราทำพอ4คอไปบนหลักนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็รวบห่วงพร้อมกันค่ะ ก็จะเป็นหลักที่2นะคะ หลักนี้เราแทนด้วยโซ่ไปแล้วนะคะ แล้วก็รวบห่วงพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะขั้นด้วยโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำพอ4คอนะคะ ลงในหลักถัดไปตรงนี้ ขั้นด้วยโซ่1 แล้วทำพอ4คอลงในหลักเดิม ขึ้นต้นด้วยโซ่1พอ4คอลงในหลักถัดไปค่ะ อันนี้ก็เป็นลายเดิมเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆถักก็ถักแล้วจำได้มันก็จะถักง่ายค่ะ ตรงนี้เราจะทำ พอ4คอโซ่1พอ4คอนะคะ ให้ได้พอ4คอมาทั้งหมด3หลัก คั่นด้วยโซ่1ค่ะ แล้วก็ไปถักพอ4คอลงในหลักถัดไป หลักนี้เราจะทำให้ได้พอ4คอ2หลักนะคะ คั่นด้วยโซ่1ด้วยนะคะ นี่นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คืออันแรกหลักแรกนะคะ ก็จะเป็นพอ4คอ2หลักอย่างนี้นะคะ หลักที่2จะเป็น3หลัก แล้วก็หลักที่3จะเป็น2หลักนะคะ ทุกหลักจะคั่นด้วยโซ่1ค่ะ หลังจากนั้นเราคั่นด้วยโซ่5ค่ะ แล้วก็มาทำพอ4คอนะคะ แบบ ทำพอ4คอไป5หลักแล้วรวบห่วงพร้อมกันนะคะ ก็จะเหมือนกับตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ถักวนมาเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ตอนจบตรงนี้กันนะคะ วิธีจบแถวนะ ค่ะ ตอนสุดท้ายของแถวนะคะ พอเราถักกลีบรวบมาแล้ว โซ่5 ในหลักแรกนะคะ เราจะทำพอ4คอ โซ่1 พอ4คอนะคะ ก็คือลง2หลักอย่างนี้นะคะ แล้วก็ คั่นด้วยโซ่1ค่ะ ใน3หลักสุดท้ายนี้นะคะ เราจะถักพอ4คอลงไปหลักละ1ครั้งค่ะ ก็คือจะใส่โซ่1ขั้นด้วยนะคะ ในหลักแรกก็ทำพอ4คอ1ครั้ง แล้วก็โซ่1 แล้วก็ทำพอ4คอลงในหลักถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่1 แล้วก็ทำพอ4คอนะคะ ลงในหลักถัดไป หลักสุดท้ายก็จะทำอยู่บนโซ่7นะคะ จะได้งานแบบนี้ค่ะ มาดูแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่4ค่ะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่7ค่ะ แล้วก็พลิกงานนะคะ แล้วเราจะถักพอ4คอนะคะ 2ครั้งลงในช่องโซ่1ตรงนี้นะคะ แล้วจะใช้วิธีรวบห่วงพร้อมกันค่ะ ทำพอ4คอ2ครั้งแล้วรวบห่วงพร้อมกันนะคะ รวบห่วงพร้อมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่7ค่ะ โทษทีค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซ่15นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เพราะว่าตรงนี้จะขึ้นด้วยมุมของเขานะคะ แล้วเราก็ทำพอ4คอค่ะ ลงในช่องถัดไปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะทำพอ4คอ3ครั้งแล้วรวบห่วงพร้อมกันนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่7ค่ะ แล้วทำพอ4คอ3ครั้งแบบรวบห่วงพร้อมกันนะคะ ลงในช่องถัดไป รวบห่วงพร้อมกัน แล้วก็ขั้นด้วยโซ่7ค่ะ แล้วเราก็ทำพอ4คอ3ครั้งแบบรวบห่วงพร้อมกันลงในช่องถัดไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงมุมของเขานะคะ แล้วก็เราก็คือจะเป็นช่วงของตรงนี้นะ ที่ขึ้นมานะคะ เรากำลังถักย้อนกลับไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะคั่นตรงนี้ด้วยโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วไปคอทอนะคะ บน จุดรวบ ของกลีบนี้นะคะ คอทอโซ่5ค่ะ แล้วคอทอลงที่เดิมค่ะ แล้วก็โซ่5ค่ะ ตรงนี้เราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ก็คือทำพอ4คอนะคะ แบบรวบห่วงพร้อมกันนะ ก็คือจะเป็นแพทเทิร์นเดิมที่เราถักดอกเต็มนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราถักอยู่ตรงนี้ นี่เราถักมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่5มาแล้ว แล้วเราก็จะถักมุมของมุมสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักไปอย่างนี้นะ เพื่อนๆถักวนไปเลยนะคะ ตามแพทเทิร์นเดิมนะ ตรงนี้นะคะ ถักมุมขึ้นมา จนถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบงานตรงนี้ด้วยกันค่ะ เราถักมาแถวสุดท้ายนะคะ เรามาจบตรงที่กลีบสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็เราจะจบงานตรงนี้นะ ด้วยการถักโซ่5ค่ะ แล้วเรา single crochet ลงในจุดรวบ ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ single crochet ลงที่เดิม แล้วก็โซ่1ล็อกใหม่นะคะ ตัดใหม่ได้เลย ก็เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกแบบที่2นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างดอกแบบที่3นะ ก็คือจะเป็นลักษณะครึ่งหนึ่งของดอกนะคะ เป็นแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีถักกันค่ะ เราก็จะเริ่มต้นจากการทำปมไหมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถักโซ่ค่ะ โดยเริ่มต้นที่โซ่6ครั้ง มารอหอตรงหลักแรกทำเป็นวงกลมเหมือนกันนะคะ ขึ้นต้นงานเหมือนกันเลย แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่6ครั้งค่ะ แล้วทำพอ3คอนะคะ ลงในหลัก เราจะทำพอ3คออีก4หลักนะคะ รวมหลักโซ่ก็จะเป็น5หลักค่ะ จากนั้นขั้นด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็ทำพอ3คอนะคะ ลงในช่องนี้นะคะ 5 ครั้งนะคะ ก็คือจะเหมือนตรงนี้นะคะ เราจะทำไป 1 2 3 ทำให้ได้3กลีบแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้มา1กลีบแล้ว เราขั้นด้วยโซ่3 แล้วเราก็ทำพอ3คอ 5 ครั้งนะคะ ลงในช่องวงกลม แล้วก็ขั้นด้วยโซ่3 แล้วก็ทำพอ3คออีก5ครั้ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนถัดไปกันค่ะ เราถักมาได้แบบนี้แล้วนะคะ จบแถวที่1นะ เราขึ้นแถวที่2นะคะ ก็คือเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่7ค่ะ แล้วก็พลิกงานนะคะ แล้วเราก็ถัก พอ4คอนะคะ ลงในหลักถัดไป หลักแรกนี้เราแทนด้วยโซ่แล้วนะคะ เราจะข้ามไปถักที่หลักที่2เลย พอ4คอนะคะ ไปอีก3หลักนะ ก็คือ จะได้ครบ5หลักนะคะ ตามจำนวนหลักของเขาเลย ก็คือจะเป็นแพทเทิร์นเดิมนะคะ ถักครบ5หลักแล้วนะคะ รวมหลักโซ่นะ ได้ครบแบบนี้ก็ ขั้นด้วยโซ่4นะคะ แล้วก็ทำพอ4คอ ลงในช่องโซ่3ตรงนี้นะ 3ครั้งค่ะ แล้วก็จะขั้นด้วยโซ่4นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ถัก เหมือนกันเลยนะคะ ถักวนมานะคะ ตอนนี้เราถักมา ชุดนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วนะคะ ขั้นด้วยโซ่4 แล้วก็มาถัก อีกชุดหนึ่งนะคะ ถักวนมาแล้วก็มาจบตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู วิธีการขึ้นแถวถัดไปกันค่ะ แถวที่3นะคะ เราก็จะมาขึ้นต้นด้วยโซ่7ค่ะ พลิกงานนะคะ แล้วก็เราจะมาถักพอ4คอนะคะ ลงในหลักถัดไปนะ หลักนี้ก็คือจะแทนด้วยโซ่7ไปแล้วนะคะ พอ4คอไปอีก 1 2 3 4 หลักนะคะ แล้วก็ทำแบบรวบห่วงพร้อมกันนะคะ ก็คือตัวแพทเทิร์นเขาเวลาถักเราก็ยังถักเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่า เราจะเป็นถักงานแบบกลับไปกลับมานะคะ ไม่ได้เป็นงานแบบวนรอบแล้วนะคะ รวบห่วงพร้อมกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราถักโซ่5ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ใส่ พอ4คอ คั่นด้วยโซ่1 แล้วก็พอ4คอนะคะ ในหลักแรกก็จะเป็นใส่พอ4คอ2หลัก แล้วก็อันนี้หลักที่2 3หลัก หลักที่3 2หลัก เหมือนเดิมนะคะ คั่นด้วยโซ่1ทุกอันนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแพทเทิร์นตัวเดิมนะ อันนี้พอเราถักตรงนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะถัก ไปแบบนี้นะ ที่เราจะถักอยู่ก็คือแถวที่3อันนี้นะคะ ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆถักไปพอจบแถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีขึ้นต้นแถวใหม่กันนะคะ แถวที่3นะคะ อันนี้พอตอนจบนะคะ ในหลักสุดท้าย ตรงนี้เราจะลงที่โซ่7นะคะ ตรงโซ่บนสุดตรงนี้นะคะ แล้วก็รวบขึ้นมา แล้วก็เราก็จะมาถัก ในแถวถัดไปนะคะ แถวที่4แถวสุดท้ายนะคะ ก็ขึ้น เราจะถัก โซ่1ค่ะ แล้วก็พลิกงาน แล้วเราก็จะคอทอนะคะ ลงในจุดรวบ แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็คอทอลงในหลักเดิม แล้วก็ เราจะถักโซ่5ค่ะ แล้วเราก็มาถัก ตรงนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นเดิมนะคะ เราก็จะถักเป็น ตรงนี้นะ พอเราถัก ปุ่มมาแล้วนะคะ ตรงนี้ เราก็โซ่5มาแล้ว ตรงนี้เราก็จะถักเข้าแพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ ถักยาวไปเลยนะคะ ด้านนี้ แล้วก็มาจบตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูการจบงานกันอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในแถวที่4 เราก็จะมาปิดงานกัน ถักมาตรงนี้นะคะ เราโซ่5มาแล้วเราก็มา single crochet นะคะ บน จุดรวบนี้นะคะ single crochet แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ single crochet แล้วก็โซ่1เลื่อนไหมผ่านออกมาเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดไหมได้เลย เราปิดงานแถวนี้แล้ว อันนี้ก็จะเสร็จ ในแผ่น แบบครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งชิ้น เราถักได้ครบทั้ง3แบบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อ ดอก เพื่อที่จะทำเป็นปกเสื้อกันค่ะ